นี่ไอ้บังมาสอน ขึ้นล้อนะครับผมนี่ครับผม นี่ก้าน เก้าสิบ เก้ากับสิบนะ อันนี้ก็คือความโต ของ หัวนะครับหัวน็อตมัน ก็คือหัวตรงนี้นะครับ นี่ออกมาแล้วผม
เออจัดเจนเรื่อง
บังจัดคานชุบมาให้นะครับผมเดี๋ยวเราจะแยก เก้าสิบองศากับสี่สิบห้าองศา อันนี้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 นี่
วางได้แค่สามสิบปี จริง
อันนี้เขาแยกไม่แล้ว แปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด แปดโอเคตามกันแล้ว โอเคเอาครับบางบอกว่าองศา นี่ดูสองอันนี้ มันบ่เท่ากัน บางคนก็อาจจะใส่แบบอื่นแต่ว่าเรา ใส่ไปทีละข้างบางคนก็จะทิ่มแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะ เนี่ยบางคนก็ว่าทิ่มแบบนี้นะครับใส่แล้วก็ใส่แบบนี้แต่ว่าบางแกบอกว่าให้ใส่ทีเดียวไปเลย นี่ดูสองอันนี้มันมัน งอไม่เท่ากัน
นี่นี่อันนี้แต่งขึ้น
อันนี้แต่งขึ้นก็คือแบบนี้เลยใช่ไหมใส่อันไหนก็ได้อะคือว่าไอ้ใส่ก้าวตามรูรูเดิมใช่ไหม
เออเวนเนี่ยเออ รูเดิมเวนรูนี่
นี่มันจะมีรอยเดิมอยู่นี่
เออสัตว์แล้วก็เวนรูนี่
เอ้นี่ไว้นี่ก่อน อ๋อนี่มันยังไม่เท่ากันอยู่ดู นี่ ให้ดูให้ดู นี่นี่ให้ดูแบบนี้จะเห็นชัดเจนเลย เห็นไหมอันนี้คือเก้าสิบอันนี้คือสี่ห้านะครับผม อ่าเก้าสิบแทงขึ้นนะครับรูเป็นรู นี่เอามาเทียบแบบนี้ นี่บังฝึกให้บังฝึกให้ ครับผม สำหรับ เบอร์ตรงนี้นะครับ เนี่ยแถวๆนี้นะครับ บางบอกว่าถ้าตัวเลขยิ่งมากเนี่ยก้านจะยิ่งเล็กนะครับเล็กแบบอ่าของจักรยานถ้า เลขตรงนี้ยิ่งน้อยเนี่ยมันจะเป็นของตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ปกติ ไปจนถึงพวกรถอ่าคลาสสิกนะครับพวกพันซีซีพวกนั้นพวกฮาร์เลย์อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ถือว่าได้ความรู้วันนี้บางบอกมานะครับ มันเหลืออย่างนี้ ไม่เหลือเหลือนี่นี่ผมได้ตรงนี้นี่ผมได้ตรงนี้
เริ่มเริ่ม ตรงนี้
เลย
ตรงนี้ปุ๊บ เอาอันนี้มาผ่านนี่
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
อ่า
อันนี้มาปาตรงนี้เอออันนี้ผมจับไปนั่นเลยเดี๋ยวเออตรงแรงเลย
อืม โอเค อันนี้ก็จัดไปนั่นเลย
ตึงตึงตัวต่อจากนี้
ต่อจากนี้ก็เอาอันนี้ขึ้นเลยทีนี้
อันนี้
นี่ปูนี่เลยนี่
อันอันบนอันหลัง
อ่า
โอเคครับพอ
ต้องต้อง
เราได้ขึ้นอันนี้แล้วเราจะจับอัน
เอาว่าไม่ใจโอ๊ะไม่โอ๊ะ
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ปั๊บเข้านี้แล้วก็ มันจะมีอันนี้ว่างอยู่เห็นไหมฮะอันนี้คือคู่หนึ่งแล้วนี่คือแล้วเราก็จับอันนี้นะครับแล้วก็นับไปหนึ่งสองสามสี่นี่มันก็จะทำนี่มุมมันจะเอียงพอดีนะครับมันจะรับกันพอดี องศาตรงนี้ มันจะรับกันพอดีนะครับ เดี๋ยวใส่ไปก่อนเมื่อกี้บังมาสอนแล้ว เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอครบข้างหนึ่งเดี๋ยวก็รู้ว่าใส่ผิดหรือถูก แล้วก็ ก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ ก็คืออันนี้ ก็ไขว้มันกลับมาตรงนี้ บัง
ครับผม
ถ้าถ้าถูกมันคือว่างสลับ
อ่า
อันเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคก็น่าจะถูกแล้ว ตอนนี้ แล้วก็พอเราจับอันต่อมาใช่ไหมครับเราก็ นี่คู่นี้ที่เสร็จไปแล้ว
ระวังนี่เลย
ก็จับอันนี้มานะครับแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่
เดินเลยมั้ยเดินนี่เลย
ก็คือพอเราจับคู่แรกเสร็จเนี่ยเราก็จะเริ่มเนี่ยพอมันจับคู่นี้เราก็เริ่มนับจากตรงนี้หนึ่งสองสามสี่
ไอ้นี่ปลานี่
แล้วก็เอาอันตรงนี้มานะครับ แล้วก็ใส่น็อต นี่เอาจริงผม ทำงานไม่ขยันแบบนี้บอกเลย เรื่องไร้สาระและขยันจริงๆ ตอนนี้คนเลี้ยงเสือมาซ่อมรถมาแล้ว
โอ้โห
อืมแล้วก็จากอันนี้ใช่ไหมอันที่เราใส่เราก็นับไปนะครับผม อ่าหนึ่งสองสามสี่ จำไว้ว่านับสี่นะครับจำไว้ว่านับสี่ด้านบนเนี่ยจะนับสี่จากอันที่เริ่มนะครับคือก็คืออันที่เนี่ยอันที่เริ่มหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าเนี่ยพอเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยนะครับ ข้างล่างเนี่ยเราจะเริ่มเริ่มนับจากอันถัดมา จากคู่ถัดมาที่เสร็จเห็นไหมคู่นี้นี่ที่ผมจับอยู่เราจะเริ่มนับสี่จากตรงนี้เราจะนับหนึ่งตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่แต่ว่าด้านบนเราจะนับจากอันนี้เลย หนึ่งสองสามสี่ พอเราใส่อันนี้เสร็จนะครับเราก็นับเลยหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็เอานี่ไขว้มานี่ นี่เสร็จไปหนึ่งคู่เราก็ จับ อันที่ว่างมานะครับ ก็นับหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ใส่ครับ แล้วก็ถ้ามันถูกเนี่ยครับ มันก็จะเป็นช่องเว้นช่องแบบนี้ดูดูดู นี่เห็นไหม นี่แล้วก็ว่างแล้วก็ใส่ แล้วก็ว่างแล้วก็ใส่นะครับแล้วก็ว่างแล้วก็ใส่ โอเคครับทีนี้เราเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คือขันนะครับบางบอกว่าขันให้มันนี่ ขันให้มันมีระยะ เกลียวเหลือประมาณนี้นะครับทุกๆอัน เดี๋ยวมันก็จะโอเคนะครับ ส่วนการใส่ อ่า ซี่ลวดอีกด้านก็คือด้านด้านที่เป็นดุมสเตอร์เนี่ยนะครับ บางบอกว่าให้ใส่อันข้างล่างนี้ก่อนนะครับพอเราใส่ด้านที่เป็นดัมเบรกเสร็จเราพลิกขึ้นมานะครับแล้วเราก็จับอันล่างนี่มันจะเป็นคู่นี้ นะครับแล้วก็ อันข้างล่างเนี่ยใส่มาเลยดึงมาเลยดึงมาจนมันมันตรงกับเนี่ยองศาตรงเนี้ยคือ
ไม่ว่าต้องจับนะ กูหลักรถนั้นต้องจับเพราะว่ามันเอาบ้าบ้ามา
องศามันจะบังคับอยู่พอดีนะครับมันจะจะบังคับอยู่พอดีแล้วก็
กลอง
อันด้านบนนี้บางบอกว่าไม่ต้องยุ่งเลยนะครับก็คือยุ่ง อันที่มัน
ต้องจับอยู่แล้วกลองพี่ปะ
เนี่ย หมุดลงล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่มาเลยใส่ตรงประมาณนี้เป็นอันที่หนึ่งนะครับก็ใส่มา อันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คืออันนี้ก็ใส่มา แล้วมันก็จะเรียงไปพอครบนะครับพอใส่อันด้านบนที่เหลืออยู่องศามันก็จะมารับตรงนี้พอดีนะครับนี่ เอาละถึงเวลาขันสกรูครับ อืม
ไอ้นี่มันได้ไป
เออเดี๋ยวเราดึงอันนี้ตึงก่อนใช่ไหม
ช่างบางบ้านเอาโชคหน้านี่ทำบางคน
อ่ะนะ
จริงเราเราเลยในติ๊กต็อกเอาโชคหน้าแล้วก็ตั้งไม่ไอ้นั้น
อ่า
วัดกับไม่ไอ้นั่นนี่มันทำง่ายๆเลย
อ๋อ
คนเดียวว่าบ้านๆอ่ะ
ไอตัวเตวัดไอ
เออ
ไอ้นั่นเดี๋ยวเป็นเข็มมันจิกๆนะ
เป็นเออตัวนี้เอาไปนั้นเลย
เอาละตอนนี้ก็บิดสกรูตรงนี้ ให้แน่นทุกอันนะครับบางบอกว่าบิดจนถึงให้มันมันตึงเลยตึงมือตึงนิ้วเรานะครับบิดไปเรื่อยๆ โอเคมา ต่อวันนี้จะหมุนก้านแล้วจะตึงแล้ว
อ่า งานชัดเจนล็อกไว้เลย
ก็อะไรอ่ะ
ไม่เคาะเลยเลย ข้างในติดก็มึงกันนั่นไง เอาจับจับดูดก่อน
หมุนหมุนด้านในก่อนบ้าง หมุนอ่า ต้องตั้งยังไงก่อนตอนแรกนี่
หมุนเลยให้มันกลมก่อนนะ
ก็คือ
ตรงไหนติดก็มุนเข้าไปเลย
มันเข้าตรงนั้นเลยใช่ไหม
โอเค
โอเค มา
เรียบร้อย
เริ่มกัน
นี่ไม่มีเราสิ่ง
อ๋อนี่ไงเบอร์สิบ เอาล่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันตอนนี้ล้อมันเอาความกลมก่อนนะบางบอกว่าเอาความความกลมของล้อก่อนนะครับ นี่มันจะติดได้ไหม อ่า ก็คือ ดึงไปจนกว่ามันจะไม่ดังคืดๆนั่นเอง โอเคไม่มาต่อเลยบางบอกว่า ติดด้านไหนก็ขันด้านนั้นนะครับ นี่ว่างโอ้ว่างเยอะนี่เห็นไหมครับว่าง นี่ ตรงนี้ติดโอเคตรงนี้ โอเคบังมันไม่ครูดแล้วบัง
นะ ก็เกาะเข้าไปดิ
เอาละเราก็
เกาะกับเจนนั่นแหละเกาะเข้าปับปับปับให้มัน
อ๋อถึงว่าทำไมเขาเคาะไอ้นี่ผมเห็นบังเคาะ
เออ
อ๋อแบบนี้นี่เอง เนี่ยเคาะอันนี้เข้าไปนะเคาะเข้าไป อันนี้มันติดด้านซ้ายเยอะกว่าด้านซ้ายเยอะกว่าก็ขัน อันที่มัน ขันซี่ลวดที่มันมาจากด้านซ้ายนะครับ
ตรงที่ทรายก็มาทราย
อันนี้ใช่ไหม
เออ ว่าไปว่า
อ๋อ โอเค ยังติดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไปยุ่งกันเนี่ย
ยังติดอยู่ยังติดอยู่ ยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่ โอเค นี่ฮะบังบอกว่าโอเคแล้วมันกลมแล้วนะครับ โอเคแล้วใช่ไหมบัง
เดี๋ยวกลมแล้ว นี่ก็พี่ ตัว
กดไลค์ไปเลยเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
อะไร
นี่
ฮะ อยู่ไหน อะไรรู้
โอเคได้เดี๋ยวดึงซ้ายขวาต่อนะครับ บังนี่ ซ้ายขวานี่มันยังไงล่ะบัง
ไอ้ฝาดึงอันนี้ออกก่อน
ถอยนี่ออกแล้วก็มันเบือ ทำยังไงบังทำยังไง
มือต่อมือต่อกระตัว ไม่รู้ดิเก็บเก็บโดไม่หรอ
เอาต่อรองเลยบัง
ได้กี่หลังแล้ว
นี่ไอ้บังมาสอน ขึ้นล้อนะครับผม มันยากกว่าขึ้นพลาวเยอะเลย ขึ้นพลาวง่ายมากบัง
ไอ้พวกนี้อยาก
ทีนี้มาถึงคราวดึงซ้ายดึงขวา
แต่เดี๋ยวก็บิ๊กเป็นรอย
โอเคไม่เป็นไรบังเป็นแล้ว ไม่ใช่ปัญหา
เอายาไม่บัดเลย ตัดเย็น
มันน่ะบัดเลย
เนี่ย เนี่ยดึงเลยแป๊บเดียวหรอก อ่าติดนี่ ค่ายตัวนู้น ติด
ติดนี่
ค่ายตัวนู้น
ใกล้อ๋อนี่ใกล้ไม่ต้องตึงเลยใช่ไหม
ไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้ตึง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 กันก้าวกันก้าวว่า
อ๋อตึงกลางนี่ไป
เออทางนี้
อ๋อแต่ติดกว่าดึงซ้าย
ดึงสายแต่ว่าปเนียนปุ๊บแต่ว่าปนีห้างมันนี่มาดึงข้างนี้
โอเค อ๋อโอเค
ดึงก็มุนไปเรื่อยๆมุนไป
ถ้าห่างดึงข้างนี้นะครับ
โอ้ไม่โทษ
ก็คือเมนหลักก็คืออันนี้อันเดียวนะครับอันนี้อันเดียว นี่ ถ้าห่างแบบนี้ดึงเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับเส้นนี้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  ส่วนถ้ามันติด ก็มาดึงเส้นด้านนี้นะครับนี่คู่นี้ นี่คู่นี้ โอเค ทำต่อครับ
ทำไมถูกจัง
เอาละตรงนี้ไม่ขึ้นขอบว่ะ
เทอมที่แล้วอ่ะ
อ่าไม่ขึ้นขอบแล้วบางก็ตรงนี้
สามจุดปีแล้วอ่ะสามจุดเก้ากว่า
นี่ตรงนี้ไม่ขึ้นขอบ
เจ็ดสิบน้อยสุดเจ็ดสิบนะ
โอเค ไม่ขึ้นขอบอยู่ดีตรงนี้
สองถุงแล้ว
ตรงนี้ขึ้นแล้วแต่ว่านี่ ขอบดียังไม่ขึ้น
โอเค
โอเคขึ้นขอบเรียบร้อยครับ โอเคครับมา ใส่ล้อ กันดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะติดอะไรหรือเปล่านะผมกลัวว่ามันจะติดท่อนะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมฮะท่อ กลัวผมผมกลัวมันจะติดท้องท่อตรงนี้แหละ ติดหรือเปล่าติดไม่ ติดหรือไม่ติดเดี๋ยวรู้ครับ <coughs> ว่าแล้วครับทุกคน แล้วก็เป็นไปอย่างที่คาดครับ ติดท่อจริงครับผม โอ้โห ติดเต็มๆเลยดู นี่ ไอ้ตายเถอะพี่น้อง ติดแล้ว นี่ดูติดท่อเต็มๆเลยดูครับ ต้องให้มันอยู่ประมาณนี้มันถึงจะไม่ติด เลยนี่ดูอยู่ประมาณนี้มันมันก็สุดสวิงามพอดี ต้องไปเก้โตไหมไม่รู้นี่ เหลือกลุ่มการวันนี้ นี่ผลปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้มันติดท่อ อันนี้เป็นท่อเดิมนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันติดได้ยังไงนะครับเนี่ย เนี่ยมันติดท่อนี้ครับดู โอ้โคตรเซ็งเลยมันติดได้ยังไงวะ ท่อเดิม มันเป็นท่อเดิมติดรถแท้ๆแต่ทำไมมัน มันมาติดกับยางวะเพราะว่า แอร์เวสเดิมๆมันก็ยางเบอร์อะไรอะใครใครพอพอจะรู้บ้างว่าแอร์เวสยางเดิมมันเบอร์อะไร แต่นี่ของผมยางหลังเนี่ยมันเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าสิบเองหรือว่าต้องใช้ เจ็ดสิบร้อยหกสิบร้อยเหรอ
ตรงนั้น
โอ้โหติดติดพอสมควรเลยนะที่ผมให้ดูเมื่อตะกี้
แต่ก่อน มาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ติดพอสมควรเลยฮะ
ทำคุณก็มา
เซ็งเลยฮะทีนี้ แอล เอส เรา กะว่าจะใส่ยางใหญ่กลับเหมือนเดิมหมดกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้อง แก้ที่ขนาดยางหรือว่าแค่ตรงต้อดีนะโอเค เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งครับผมเจอกันใหม่ นี่ล้อหน้าเนี่ยเป็น หกสิบทับร้อยนะครับผม
มันทำดีนะ